สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ได้มาแล้วจ้า อันนี้นะคะนี่ เห็นมีขายแล้วนะคะ อยู่ตลาดนัดเนาะตลาดคำนะคะ ตลาดอ่าโตลุงอ่าตลาดราตรีเฮานะคะหมากโทงเทง หรือว่าอ่าเคปกูดเบอรี่เห็นว่านะคะหมากโทงเทงภาษาฝรั่งนะคะหมากโทงเทงนะนี่ค่ะ กิน ก็จะเป็นรสชาติแบบเปรี้ยวๆนะคะลองกินเมืองได้ค่ะเนาะ อืม เป็นแบบว่าออก กินออกคิ้วๆเหมือนน้ำอ่าอีหยังเนี่ยที่เขากิน น้ำอ่าเขาเอิ้นน้ำเนี่ย น้ำน้ำแฟนตาอันบ่แม่นแฟนตาน้ำอีหยังอีกคนหนึ่งอ่ะที่เป็นขวดสีเขียวๆเคยกินอยู่นะคะ มันก็ออกจะเป็นกินแบบนั้นล่ะ แต่ว่าอ่า ก็บ่มากหรอกแต่ว่า อ่าเอาลองมากินลองเบิงนะคะบ่รู้ว่าถ้าเอาในไปปลูกเนี่ยมันจะจะได้บ่เนี่ยมันเป็นในแบบ มีเมล็ดออกมาอยู่นะคะจะลองเบิงเอา ส้มค่ะ อืม อันนี้อ่ะตัวมากก็คือจะมีอยู่ทางภาคเหนือ ภาคเหนือเขาจะปลูกกันนะคะ เป็นแบบนี้แหละค่ะ จะฝากก็เลยย่างไปใน อ่าโตลุงนะคะเนาะก็เลยไปเห็นนะคะ ก็เลยถามเขาเจ้าว่าหมากอีหยังเนาะ แต่เคยเห็นอยู่บ้านเฮาอยู่แถวริมโขง ต้นอันนี้ มันจะเป็นต้นน้อยๆแต่มันบ่เป็นตะกินดอก เพราะว่ามันต้นน้อยๆนะคะ ก็เลยอ่าแต่ของเขาเนี่ยมันเป็นขยายพันธุ์ออกมา มันเป็นกลายพันธุ์ออกมานะคะ เขาเอามาผสมผสานกันเนาะนะคะแล้วก็ มันจะเป็นอ่ามาจากเมืองนอกบ่ค่ะอันนี้นะคะ นี่แหละ แต่ว่าส่วนมากจะมีอยู่ทางภาคเหนือก็เลยลองกินลองเบิงบ่ให้เพชรตัวนะคะ ว่ารสชาติมันจะเป็นจังไดโทงเทงฝรั่งเขาว่าหรือว่าอ่า เคปกูดเบอรี่เออเอิ่นยากแต่แท้เนาะนะคะ เอิ่นยากแต่แท้นะอันนี้เนาะมาแล้วจ้ามากินน้ำกันลองเบิงไผเคยกินบ่นะคะ รสชาติมันจะเป็นจังไดผู้ใดพันธุ์เคยกินกันลองเด้อขั้นอาย่างไปเห็นแล้วนะคะ คือเห็นเจ๊ฟ้าว่าโอ้เป็นตะคักซื้อมากินลองเบิงก็น่าอย่างนี้นะคะ นี่แหละค่ะหมากโทงเทงนะคะอ่ะกินน้ำกันค่ะ กินหลายบ่ได้รู้สึกจะวินวิน <laughs> มันกินแบบคิ้วๆนะคะ กินคิ้วๆเป็นจังใดภาษาคิ้วๆเข้าใจบ่ กินแบบ มัน ภาษากลางเขาเอ่นว่าอย่างเฮือคิ้วๆเนี่ยคู่เขียว คิว <laughs> เหมือนกินอ่า คือมันใหม่อีหยังนี่นะเนาะแม่นบ่คะบาคือน้ำอ่า ผลไม้น้ำอีหยังอ่ะที่เฮากินมันบ่ถูกปากเฮาก็ยังไปแม่นบ่เฮ็ดหน้าไปแบบนี้แล้วกันเนาะนี่แหละค่ะโทงเทงนะคะโทงเทงโทงเทงนะโทงเทงอ่าเคปกูดเบอรี่เพิ่นว่าเออภาษาฝรั่งนะจ๊ะเนาะอ่ะกินนำกันค่ะกินเนี่ยกินสาธิตเบิ่งอีกหมากนึงนะคะ กินกินหลายอย่างมันท้องท้องเสียเพราะยังไม่เคยกินแต่เขาบอกว่าไปจำเกลือกินแต่กับบ่จำดอกนะคะจะลองกินเบิ่งนี่ล่ะนะคะกินแบบนี้ละลองเบิ่งว่ามันเป็นจังได อืม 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 ถ้าหากว่าคลิปนี้นะคะ ผู้ที่ติดตามชมช่องของเจฟ้าถ้าหากว่า มักถ้าหากว่าเบิ่งแล้วเออคักนะคะได้สาระได้ความรู้กับซอยกดติดตามกด subscribe ให้กับเจฟ้าในเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาแวะชมขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจจริงค่ะ